แจ้งความเรื่องกรณีมี ผู้ต้องหา เหมือนกับมีพฤติกรรมในการ หลอกให้โอนเงินเข้าไปในบัญชีนะครับโดยหลอกว่ามีหุ้นในราคาก่อนเข้าตลาด ขายนะครับมีอยู่สามหุ้น ก็มีผู้ที่โอนเงินเข้ามาเป็นจำนวนมากมูลค่า ประมาณ200กว่าล้านโอนเงินเข้ามาครับกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยก็ เมื่อโอนเงินเข้ามาเมื่อตรวจสอบแล้วปรากฏว่า ผู้ต้องหาเนี่ยไม่มีหุ้นจริงนะพอรู้ทราบข่าวก็เลย รวมตัวกันมาแจ้งความที่กองกำกับการที่3นะครับส่วน
ทำตัวคล้ายๆเป็นผู้ที่จัดหานะครับหุ้น3ตัวนะครับคือคาราบาวกรุ๊ปนะครับหรือว่าที่อยู่ในตัวย่อก็ CBG นะฮะวิจิตรภัณฑ์ปาล์มออยล์นะครับหรือ VPO นะครับแล้วก็เมืองไทยลิสซิ่งนะครับ MTLS ซึ่งทั้ง3บริษัทนี้ไม่มีส่วนรู้เห็นนะครับต้องขออนุญาตชี้แจงด้วยนะครับเขาได้กล่าวอ้างว่าเขามีหุ้นพานะครับหรือหุ้น IPO เนี่ยครับอยู่ในมือนะครับจำนวนหลายล้านหุ้นนะครับโดยย่อก็คือมี CPO อยู่ 1.2 ล้านหุ้นนะครับมี VPO อยู่ 12 ล้านหุ้นมี MTLS อยู่ 13 ล้านหุ้นนะครับ คิดเป็นยอดเงินก็มีการขายไปยังโบรกเกอร์ต่างๆโดยให้โบรกเกอร์นั้นไปบอกขายหรือบอกจำหน่ายกับ ผู้ที่เล่นหุ้นนะครับมีผู้เสียหายจำนวนมากกว่า 20 ท่านนะครับจึงถือได้ว่าเป็นการ กระทำผิดในฐานฉ้อโกงประชาชนนะครับครับ
ที่ได้เขาไปทำอะไรอะคะเงินที่ได้จาก
เขาเป็นคนเล่นหุ้นนะครับเป็นคนเล่นหุ้นก็เอาไปหมุนเอาไปทำเหมือนถ้าพูดกันง่ายๆก็คงจะเป็นลักษณะของแชร์ลูกโซ่คล้ายๆอย่างนั้นคือหลอกขายแล้วก็เอาเงินไปหมุนแล้วก็เอาเงินมาจ่ายกับตัวที่เป็นผู้ซื้อนะครับให้เห็นว่ามีการเคลื่อนไหวจริงนะครับเมื่อมีการเคลื่อนไหวจริงผู้ซื้อก็ระดมมาซื้อกันอีกนะครับจนในที่สุดไม่สามารถนะครับที่จะหาเงินจำนวนนี้กลับไปให้ ตัวที่เป็นผู้ซื้อหรือว่าผู้ถือหุ้นนะครับที่อ้างว่าซื้อหุ้นไปเนี่ยได้